ทขยะให้ทิ้งทำไมไม่ทิ้งล่ะแล้วทําไมอ่ะฉันอยากทิ้งอ่ะมีปัญหาอะไรนี่พวกเรามาดูเร็วคนที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่เราคนนี้ทำาลายสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนเราด้วยเห็นไหมเนี่ยพวกฉันต้องลําบากขนาดไหนที่ต้องคอยมาเก็บขยะที่เธอทิ้งเนี่ยเธอรู้ไหมถุงพลาสติกที่เธอทิ้งเนี่ยมันย่อยสลาย วันนี้พี่ๆจากโรงเรียนหลงสัตว์ปิยาคมชุมลมต้นกล้าจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจศึกษาตั้งใจฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติครับสวัสดีค่ะ น้องๆทุกๆคนนะคะพี่เป็นตัวแทนจากโรงเรียนรมศั์วิทยาคมนะคะเป็นตัวแทนของชมรมต้นกล้าเยชนทําดีสีร่มใสค่ะวันนี้นะคะน้องๆคง,งสงสัยนะคะว่าพี่มาทําอะไรคะ่ะพี่นะคะมาให้ความรู้น้องๆคะ่ะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดลอ้อมทีนี้เนี่ยพี่ถามก่อนว่าสิ่งแวดล้อมคืออะไรใครตอบได้บ้างคะเชิญค่ะเชิญตอบค่ะสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่อยู่ร,บรอบๆตัวเราครับ การรักษาสิ่แงแวดล้อมรอบบ้านหนูนะคะตื่นเช้ามาหนูจะกวาดบ้านถูบ้านเก็บขยะรอบบ้านของหนูและลดน้ำต้นไม้ค่ะอะเก่งม,มากค่ะปรบมือค่ะค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในบ้านของเรานะคะถ้าเราช่วยกันจัดเล็กน้อยๆน,นะคะในการกวาดบ้านในการล้างจานลดน้ำต้นไม้ดูแลสิ่งแวดลอ้อมดูแล มลภาวะในบ้านเราให้มันน่าอยู่ยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะทําให้สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยดีตามไปด้วยค่ะค่ะแล้วพี่นะคะก็มีกิจกรรมให้น้องๆน,นะคะได้ร่วมกันทําร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมของเราค่ะค่ะวันพรุ่งนี้นะคะพี่จะให้น้องๆเนี่ยเตรียมต้นไม้มาคนละหนึ่งต้นเพื่อปลูกต้นไม้ร่วมกันนะคะและในวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันแม่ที่จะให้ปลูกเนื่องในการบรรยากาศเ,เท่าเกียรตวันแม่ด้วยนะคะ บ้านใครมีต้นไม้พันอะไรบ้างคะค่ะบ้านหนูมีต้นกล้วยคะ่ะอ่าบ้านหนูมีต้นกล้วยใช่ไหมคะค่ะค่ะงั้งานลองมาบอกประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังเลยะคะ่ะออกมาเลยค,ค่ะค่ะประมหนค่ะประโยชน์ชนของต้นกล้วยนะคะปีกล้วยสามารถนําไปทําอาหารได้คะ่ะ<ม>ใบตองสามารถนําไปทำห่อโบกคะ่ะ ค่ะคเห็นไหมคะว่าต้นกล้วยเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะแล้วพี่ก็เชื่อว่าต้นไม้ทุกต้นเนี่ยก็มีประโยชน์ทุกต้นค่ะพรุนี้นะคะพี่ๆจะให้น้องๆเนี่ย,ตยตนนตเตรียมต้นไม้มาคนละหนึ่งต้นเพื่อมาทํากิจกรรมปลูกต้นไม้ร่วมกันพรุ่งนี้และเนื่องในวารอกาศวันแม่แห่งชาติด้วยค่ะค่ะอย่าลืมนะคะเตรียมต้นไม้มาคนละหนึ่งต้นพรุ่งนี้ตะเก็นเจอกันนะคะสําหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เธอไม่ได้ห่อข้าวมาเลยใช่เราไม่ได้ห่อข้าวมามากินกับเราสิก็คือห่อข้าวด้วยใบตองดีจังเลยนะเออเธอจําได้ไหมเมื่อวานนี้ยที่เธอห่อข้าวด้วยถุงพลาสติกอะ่ะมันเป็นภาระของคนอื่นฉันอะ่ะต้องการให้เธอห่อข้าวด้วยใบตองจะได้ลดสภาวะโลกร้อนด้วยเอองั้นเรามาห่อข้าวด้วยใบตองกันเถอะเพื่อจะได้ลดสภาวะโลกร้อนของโรงเรียนเราการพวกเราทุกคนมาช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนกันเถอะ<อ>